สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้วัตถุดิบของเราก็คือมันหวานญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนอาจจะคุ้นชินกับการที่เราเอามันหวานญี่ปุ่นเนี่ยไปเผาใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้แก้วจะเอามาทำเมนูพิเศษค่ะ นั่นก็คือทอดมันมันหวานญี่ปุ่นปูนะคะ แก้วจะใช้เมนูนี้แหละในการดึงจุดเด่นของมันหวานญี่ปุ่นออกมา ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะพูดถึงพระเอกของเราในวันนี้ก่อนนั่นก็คือมันหวานญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์เบนิฮารุกะนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งเลยของญี่ปุ่น และเบนิฮารุกะที่มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยก็ต้องมาจากเกาะคิวชูจังหวัดคาโกชิมะนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของญี่ปุ่นตามฤดูกาลได้เลยค่ะ จุดเด่นของมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ อ่าจะมีสีเหลืองสวยค่ะ เนื้อเนียนละเอียดนะคะ เนื้อสัมผัสนุ่มเนียนกลิ่นหอมหวานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเนื้อเนี่ยละลายในปากนะคะ ก็จะยิ่งหวานมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ มันหวานญี่ปุ่นยังอุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิดค่ะ เช่นวิตามินซี วิตามินอี แร่ธาตุใยอาหาร แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพและความงามด้วยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยเราทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้ก็อยากจะเอาจุดเด่นของมันหวานญี่ปุ่น มาทำเป็นเมนูพิเศษให้ทุกคนได้ลองชมกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ เอาละค่ะ เริ่มจากวัตถุดิบของเราก่อนเลยนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นเนื้อปูค่ะ เป็นเนื้อปูที่แกะแล้วแล้วก็นึ่งนะคะ ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นค่ะ ที่เอาไปนึ่งแล้วก็ยีนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สี่สิบห้า กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ มันหวานญี่ปุ่นนะคะ เอาไปหั่นเป็นเส้นค่ะ อันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ หัวกะทิค่ะ หัวกะทิ หนึ่งร้อย กรัม อันนี้พริกไทยนะคะ พริกไทยดำป่น หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ แล้วแต่ชอบ เกลือค่ะ เกลือป่น ห้า กรัมนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาดีค่ะ ทั้งหมด สิบสอง กรัมค่ะ ใบกะเพราทอดนะคะ อันนี้เอาไว้กินแกล้มกับทอดมันค่ะ ก็เอาไว้รองข้างใต้ทอดมัน เมื่อเราดูส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้วเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาทำตัวทอดมันกันก่อนค่ะ ก็ใส่นะคะ อันนี้เป็นมันบดเนาะ มันญี่ปุ่นบด ไป ตามด้วยค่ะ แป้งสาลีนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นหั่นเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวมันญี่ปุ่นด้วยนะคะ ว่านึ่งมาแล้วมันมีน้ำเยอะขนาดไหน เราก็จะกะปริมาณกะทิ ไปเรื่อยๆกันนะคะ ให้มันเข้ากันเป็นก้อนค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะปรุงรสค่ะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ที่เรายังไม่ใส่เนื้อปู เนื้อปูจะได้ไม่แตกนะคะ คนให้เข้ากันก่อน พอเราเห็นทุกอย่างเข้ากันแล้วไม่มีแป้งเป็นก้อนๆแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อปูลงไปค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันค่ะ พอเราเตรียมทอดมันของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาอุ่นน้ำมันกันค่ะ น้ำมันเนี่ยใส่ให้ท่วมกระทะเลยนะคะ เพื่อให้เวลาทอดแล้วมันไม่ติดก้นกระทะค่ะ ก็เปิดอุ่นน้ำมันไประหว่างนี้ก็จะมาปั้นทอดมันนะคะ ปั้นเป็นก้อนเหมือนทอดมันกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำเป็นกลมๆก่อนแล้วก็ทำให้แบนนะคะอย่างนี้ แล้วก็คลุกแป้งไว้ค่ะ ก้อนกลมๆ พยายามอย่าให้เนื้อปูแตกเยอะนะคะ จะได้กินเนื้อปูเป็นชิ้นๆเนาะ เอาละค่ะ เราก็ปั้นทอดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดมันของเราเนี่ยก็ปั้นเหมือนทอดมันทั่วไปนะคะ คือเป็นทรงกลมแล้วก็แบนนะคะ คราวนี้ก็จะมาทอดกันเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงไปทอดเลยเนาะ เอาแป้งออกนิดนึงนะคะ ให้มันแค่เคลือบๆเฉยๆค่ะ โอเค เอาละค่ะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆจนเป็นสีเหลืองทองนะคะ พอเหลืองทองปุ๊บเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาจัดใส่จานค่ะ ใส่กับตัวใบกะเพราทอดของเรานะคะ แล้วก็ทานตอนร้อนๆพร้อมกับน้ำจิ้ม ตัวน้ำจิ้มที่แก้วทำไว้เนี่ยได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยนะคะ แก้วแนะนำให้ทานทอดมันเนี่ยตอนร้อนๆพร้อมกับน้ำจิ้มอาจารย์นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอาจารย์ที่แก้วทำเอาไว้แล้วค่ะ จุดเด่นก็คือจะมีแอปเปิลญี่ปุ่นใส่ลงไปด้วยนะคะ มันก็จะมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นของแอปเปิลญี่ปุ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวแก้วใส่สูตรไว้ที่แคปชั่นข้างล่างให้นะคะ งั้นเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ การที่เราเนี่ยใส่มันหวานญี่ปุ่น แล้วก็ปูที่มีความหวานเอกลักษณ์เข้าไปในทอดมันเนี่ยนะคะก็ยิ่งทำให้ทอดมันเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นอีกค่ะ ยิ่งตอนที่เคี้ยวแล้ว ความหวานฉ่ำแล้วก็ความหอมของตัวมันญี่ปุ่นมันเหมือนแทรกตัวออกมาในทอดมันเนี่ยยิ่งทำให้รู้สึกว่าลงตัวมากๆเลย ตัวมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ พอเอาไปทำเป็นทอดมันเนี่ยพอเราใส่ลงไปในทอดมันซึ่งเป็นเมนูง่ายๆของไทย ก็ทำให้เมนูง่ายๆเนี่ยกลายเป็นเมนูพิเศษขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าใครอยู่ที่บ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองไปทำตามกันดูค่ะ ส่วนใครที่อยากจะหาซื้อตัวมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของญี่ปุ่นตามฤดูกาลได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิปนี้ ก็อย่าลืมมาติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของแก้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย